หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเกิดแพนิคแนวทางนโยบายลดค่าไฟเหลือ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับเรียกว่าเป็นปากประกาศสิทธิ์อย่างแท้จริงนะครับสำหรับคำพูดของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เอ่ยมาช่วงหนึ่งระหว่างขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดเชียงรายครับที่จะทำให้ราคาค่าไฟของพ่อๆแม่ๆนะครับเหลือหน่วยละ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับโดยที่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะลดยังไงลดที่ไหนและลดเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยๆนะครับที่เปิดตลาดหุ้นเช้าวันรุ่งขึ้นถัดมานะครับราคาหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ปรับตัวลงกันทั่วหน้าบางบริษัทปรับลดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินว่าหากเกิดการลดราคาไฟฟ้าจริงครับอาจจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มโรงไฟฟ้าโดยเฉพาะกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี หรือว่าผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กอย่าง จี พี เอส ซี และบริกิมที่รายได้พึ่งพากลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมราคาขายไฟฟ้ามีความเชื่อมโยงกับค่า เอฟ ที ทั้งนี้ครับหากมีการลดค่า เอฟ ที และค่าไฟแต่ไม่ได้ปรับลดต้นทุนค่าก๊าซตามจะส่งผลให้กำไรของโรงไฟฟ้ากลุ่มนี้นะครับลดลงในระยะสั้นนั่นเองครับจากการวิเคราะห์นะครับผลกระทบจะมี สี่ กรณีครับคือหนึ่งครับลดไฟฟ้าทั้งปีเหลือ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย สองครับเริ่มลดค่าไฟฟ้าในงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมเหลือ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย สามครับทยอยลดค่าไฟโดยงวดสุดท้ายคือกันยายนถึงเดือนธันวาคมครับเหลือ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยเฉลี่ยทั้งปีนะครับจะอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ครับและกรณีที่สี่นะครับเหมือนกรณีที่สามแต่ลดต้นทุนค่าก๊าซลง ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง ล้าน บี ที ยู ครับอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อมองกรณีดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดกรณีที่สามครับและกรณีที่สี่ครับพร้อมกันนี้ก็มีมุมมองในระยะยาวที่พบว่าราคาค่าไฟมีแนวโน้มลดลงตามราคาก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวต่ำลงครับจึงมีความเป็นไปได้ในการลดค่าไฟเหลือ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยอาจกระทบต่อกำไรโรงไฟฟ้าในระยะสั้นแต่ผลกระทบต่อมูลค่าหุ้นยังจำกัดครับขณะที่ราคาค่าไฟในระยะยาวคาดว่าจะลดลงตามทิศทางราคาก๊าซธรรมชาติอย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้คือการคาดการณ์เท่านั้นเพราะยังไม่มีอะไรที่มีความชัดเจนในตอนนี้ครับนอกจากนี้ยังมีมุมมองที่น่าสนใจครับของบล.ฟินันเซียไซรัสให้ความเห็นว่าหากมีการปรับลดค่าไฟฟ้าจริงตามที่อดีตนายกทักษิณกล่าวถึงอาจจะส่งผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าครับโดยเฉพาะ เอส พี พี อย่าง จี พี เอส ซี และ บี กิม นะครับที่ราคาหุ้นปรับตัวลงแรงในขณะที่กราฟได้รับผลกระทบน้อยกว่าซึ่งในมุมมองการลงทุนหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าถือว่ามีความเสี่ยงจากประเด็นนี้แต่การปรับฐานในปัจจุบันเปิดโอกาสให้สะสมเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นครับเนื่องจากราคาหุ้นเข้าสู่สภาวะ oversold โดยเฉพาะ จี พี เอส ซี ซึ่งดูมีศักยภาพดีที่สุดในกลุ่มนะครับอย่างไรก็ดีครับสุดท้ายนี้คำพูดของอดีตนายกทักษิณก็ต้องตีความนะครับและรอดูความชัดเจนนโยบายเพิ่มเติมด้วยของรัฐบาลครับ